กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน มาพบพ้อกันคือเก่าพี่น้องกับหมอบ้านนอก เป็นเดือนและเป็นปีเกือบเป็นปีพี่น้องบ่ได้พ้อกัน มื้อนี้หมอ มากินข้าวพี่น้องกินข้าวยามเช้าๆตากแดดเลยพี่น้องอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนา มีลาบหนูพี่น้อง ลาบหนูลาบหนูแล้วก็มี มีผักชีผักหอมผักกาดหมักแตงพี่น้อง แซ่บๆพี่น้องมื้อนี้ตากแดดตากลม กินข้าวเช้ายามเช้าๆพี่น้อง กินผู้เดียวพี่น้องเอ้ย ลาบหนูไปหาเยื่องแต่ หลายมื้อแล้วพี่น้อง สองแต่คืนก่อนพุ่นล่ะพี่น้อง มาพี่น้องมา แซ่บๆโลดมื้อนี้ กำลังหิวข้าวพอดีพี่น้องหาก็มาแต่เฮ็ดเวียกพี่น้อง อืม แซ่บพี่น้อง อืมแซ่บพี่น้อง ผักเฮาหลายมื้อนี้ หมากถั่วแห่หมากหยังก็มี ถั่วพูก็มีพี่น้อง ก่อนเข้าไปเบิ่งไปชมเนาะพี่น้องก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม หมอบ้านนอกคือเก่าเด้อพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจให้หมอบ้านนอกพี่น้อง มากินข้าวพี่น้อง ลาบหนูพี่น้องลาบหนู ลมแห้งพี่น้อง หมักตัวผู้กับปิดใหม่ๆเลยพี่น้อง อืม คำข่าวใหญ่ๆพี่น้อง ไม่ได้ลงคลิปเนาะพี่น้องหลายมื้อละ แต่ว่ามื้อนี้มีอัน มีลาบหนูแม่น้องอันซันลาบหนูให้กินเนาะพี่น้อง ก็เลยว่า มาถ่ายคลิปลงให้ให้พี่น้องเบิ่งอีกพี่น้อง ลมพี่น้องสังเกตเสื้อนี่ ลมพัดนี่ ปีว่องๆเลยพี่น้อง ตอนน่ะตอนลาบไปเห็นเบิ่งนะพี่น้อง กับแม่น้องอันสั้นเป็นผู้เฮ็ดหาเป็นผู้ลาบหาพี่น้อง ถั่วแห่นะ มาพี่น้องมาแซ่บๆ บ่ได้ประทานได้กินข้าวกับมากินน้ำหมอพี่น้อง ตากแดดโอ้ผมกับระวีพี่น้อง ลม เสียงหยำหมักแตงกรุบกริบกรุบกริบพี่น้อง ผักกาดพี่น้อง แซ่บๆพี่น้อง บ่ได้บ่ได้บ่ทันได้กินข้าวกะมากินน้ำมอนเลยพี่น้อง นี่ว่าบ่ได้บ่เคยกินลาบหนูพี่น้อง ลองเบิ่ง ลาบหนูก้อยหนูแซ่บพี่น้อง หนูนาบ้านเฮาน่ะพี่น้องเอ้ย บอกว่าแซ่บแล้วบ่ได้ได้กินหาพี่น้อง ยามกินแหละ มันจะกินพี่น้องเปล่ากับบ่ค่อยเก่ง เพราะว่ามันกำลังหิวตอนนี้ ผักซี่ปลูกเองพี่น้อง ผักในจานไม่ปลูกเองหมดเลย ติดแถวออกมานั่นพี่น้อง อ๋อลมพี่น้องลม ลมขนาดเลยพี่น้องเขา เขาห้อนๆจนเย็นพี่น้องลมพัด เพื่อกินแล้วเนี่ย เขาแข็งหมดพี่น้อง ลาบเอาสมมากอกพี่น้อง เอามากอกให้สม คักโพดพี่น้อง <coughs> ตัวพูนกับปลูกเอาพี่น้องในสวน แคมบ้านพี่น้อง พอหลายปันไดแต่พอได้กินพี่น้อง ตอนที่แรกอะกินไวๆพี่น้อง ยำเขาอื่นลงกับแบบท่าน หิวแห้งก็กินไวแต่บัดนี้ก็เริ่ม เริ่มซีซ่าซ่าพี่น้อง เออมีแต่ซื้อซื้อเอาแต่หมักแตงการปลูกมาเลยพี่น้องอันนี้หมักแตงมันซื้อเอา ลาบหนูก้อยหนูจังได มื้อแลงนี่หมอก็สิได้ไปหาเยื่องอีกพี่น้อง หาเยื่องเอาหนูน่ะมันจะ อาหารบ้านเฮากะ บ่มีหยังพี่น้อง หนูบ้านเฮาแซ่บ ข้าวนี่มันมันมันเย็นลมพัดพี่น้องมันจะแข็งก็เลยเอามากอดไว้นั่ง ให้ตากข้าวนี่พี่น้อง มันลมพัดแห้ง ทงไห้ทงหน้าพี่น้อง ได้ยินแต่เสียงลม ขอโทษขออภัยแต่พี่น้อง ลมแห้ง ลาบหนูอยู่ต้นสวยต้นสมมติพี่น้อง อืมผักกับผมมาทำเนาะอิ่มก่อนแล้วพี่น้อง เหลือแต่น้ำพี่น้องบ่วงไปได้ออกมา เขายกจะบาดยกกินน้ำสดกินน้ำกันพี่น้อง อืม มันเอาบ่วงออกมาพี่น้อง เอาละพี่น้อง มาฮอดนี่ก็โอ้ลมแห้งขนาดสิได้ปบของในเฮือนพี่น้อง เขาก็ยิ้มนะพี่น้อง สิได้ลาเพียงเท่านี้พี่น้องแล้วก็ก่อนอื่นก็อย่าลืมฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามหมอบ้านนอกเลยพี่น้อง พอกันคลิปหน้านะพี่น้องเนาะ อ่าบ๊ายบายพี่น้อง หมดพี่น้อง ยกถ้วยเฮ็ดเลย บ๊ายบาย